เออ ครับวันนี้วันที่สิบห้ากุมภาครับวันนี้เป็นบุญบ้านบ้านน้องบักนาวด้วยครับ นี่เขาจะพาเมืองวันในวัดเขามีหยังแนวท่าน อันดับแรกเขากันย่างไปซะก่อนไป ครับ นี่ครับกำลังหมอลำกำลังขึ้นเด้ หมอลำกำลังขึ้นครับมาอันดับแรกเขามาปักโบซะก่อน
โอ้ดีดีให้เอาเลยเอาเลย
นี่ครับ
เงินใส่รถ
นี่
อ่ะไรสดป่ะครับ
ครับผมนี่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปมาปักโบซะก่อน
มามามา ปักโบปักโบปักโบ
ปักโบปักโบทำบุญ
เออ
เออ
ทำบุญทำบุญ
ทำบุญหาหาเงินเขาว่าสั่งบอกอสลา
เออ ครับ
เออปฏิบัติตั้งทางวัดว่าอาราม
เออ ครับ
มาทำบุญแน่มาแม่มาทำบุญ
ท่อนท่อนท่อน
เออบ่ทอดบ่ได้บ่จ้า
ท่อนแปดสิบสิไปจับสลากอีกเนี่ยนี่
เออ
อืม
ไปตู้เย็นเด้อโอ้ตู้เสื้อผ้าจะก็เอาพัดลมมาให้ป้านำ
นี่ นี่ เขาสิบว่าล็อกสมบัติจะจับได้นั่น
เออ ท่านผู้อื่นใดใครแน่แม่นบ่
แม่น
ป้าฝากก็สั่นป้าฝากก็จับ
นี่ครับนี่เขากำลังมาจับเซียมซี่ครับ
ขอดูหน่อย
นี่ มังกรครับว่าคุณละของหลายเห็นได้ คุณละ ของครับของ นี่ จะพาไป พาไปซื้อตั๋วนะครับเนาะ ซื้อตั๋วครับซื้อตั๋วอย่างมา นี่เด้
ซื้ออยู่อยู่นี่บ่แม่นบ่น่ะ
ซื้อตั๋วพี่ซื้อตั๋วพี่ นี่ครับ นี่ แรกแรกก็มาซื้อตั๋วซะก่อน นี่
เอาจักบาทตัว
สามสิบจ้า
สามสิบค่ะลัง
สามสิบ
เบอร์เบอร์เบอร์ใดใดไมโครเวฟ
มีลัง
นี่เด้เด้เด้
นี่
เบอร์ใดก็ได้เบอร์หนึ่งเบอร์สองมันไปแล้วนะ
เออ
เบอร์ใดใดไมโครเวฟเอามาเบอร์สามอันจ้ะ
นี่ อืมอืม
อันเท่าไดค่ะ
ร้อยยี่เนาะ
จ้
สามสิบบาท
เออ
า
ครับสามสิบ
แม่นแม่นอยู่
สามพันกับเก้าสิบอันละสามสิบ
สามเอาสี่เอาสี่สี่
นี่
สี่ก็ร้อยเศร้า
สี่ก็ร้อยซ่า
เอาให้ได้ไมโครเวฟเด้
สามบาทป่ะครับ
จ้าไมโครเวฟนะคะ
นี่ มาคนละสองอันที่ล่ะ
จ้าสามบาท
เออ จับฉลากย่ายจับฉลากครับย่ายซื้อตัวจับฉลากครับ จับเซียมซี่ นี่ครับ อ่า เอาช่องนี้ก็ได้ เอานี้ก็ได้ นี่ครับ เออ นี่ นี่ ผมสิมาเอาไมโครเวฟกับกับตู้เด้อนี่เด้อนี่จองไว้แล้ว ไมโครเวฟกับตู้ ครับผม <laughs> เออ นี่
มันมีสองไหได้โบแย่
เออกับสองคนนี่ ทางนี้ก็ได้ อืม นี่ อ่าจับยี่ละเจ้า
จับเลยบอกอันสองไป ไมโครเวฟไมโครเวฟ
ไมโครเวฟคิดไว้คิดไว้
ไมโครเวฟ
นี่ครับ
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ หนึ่งงานผ่านไป อันนี้อ่าเตาหมูกระทะเตาหมูกระทะเตาหมูกระทะ
นี่ครับ ผลก่อนเราฟังผลฟังผลได้ยังครับ
ฟังผลก่อนนะคะ
อืม นี่
รางวัลที่ออก ผ้าขาวม้าอะไรของแม่
อ่ะเขามา
ผ้าขาวม้า
ไมโครเวฟ
ได้ผ้าขาวม้าหนึ่งอันมุง
ม่วง
ในมุงก็พาเข้ามา
สองใบยายจับ
อีหยังแน่อีหยัง
จับเลย
ไว้มีด
สิให้หรือบ่ให้
นี่ครับอันนี้ อ่ะ
เลยบ่ได้ไมโครเวฟเนาะ
อันนี้ของผมบัดนี้
ไอ้สู้
ใช่เลย โอ้ยตอนเป็นทหารขึ้นแนวแลนจะมือดีแท้ ฉลากนี่ไหม นี่ครับ ของดีแล้วบัดนี้ครับ นี่
เสือเบอร์สอง โอ้เสือเบอร์ยี่สิบเอ็ดเนาะ เสือเบอร์ยี่สิบเอ็ด เอางามๆด้วย
ของนายโบ้ได้อะไรนายโบ้ได้กระติกน้ำแข็ง
ฮ่ากระติกน้ำแข็งแนวใดเนาะ
อ่ะกระกระติกน้ำแข็งไม่
อะไรมั่ง
นี่ดิ
หลาน
รางวัลใหญ่
กะละมังกับกระติกน้ำแข็ง
โอ
โอ้
้
ได้ใส่งาน
สองอันสองอัน
สองอัน
พอดี
นะครับ
ไว้ไว้เสียเสีย
เอา
เออ
เอาไพ่เอาพอเอาไพ่เอา
โอ้พุ่นละพุ่นได้พุ่นละครับ <laughs> ทั้งมือเสือทั้งกระมังครับพุ่นละ <laughs> เออเออของเขา เออนี่ครับนี่อันนี้อันนี้ของสดเจี๊ยบครับนี่
ใช้
เออ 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 อันนี้ของผมครับอันนี้ <laughs> โอ้ครับ เรื่องกระมังเรื่องกะทิกะทิน้ำแข็งครับ นี่ ที่เด็ดครับอันนี้ บรรยากาศสลาครับรอบ บรรยากาศตลาดรอบซ้ายครับรอบซ้าย โอ้คนครับคนหลายครับครับข้างครับคนหลายครับข้างครับ ครับ บุญพระเวทครับสามน้องครับน้องบักนาวน้องบัวน้องมะเขือครับนี่ บรรยากาศข้างใน โอ้ฉลากก็เริ่มจะเบิดแนวเด้อครับเด้อผ่ามาเด้อ ใครมาบ่ท่านนี่
ขายอะไรคะ เอานี่เนี่ยสิบบาทเดี๋ยวมาเอา
เอากี่บาทนะ
สิบบาท สิบบาทขายอยู่บ่
ขาย
เอาสิบบาท
หมอลำเลยมีเฮามี เฮามีแห่สร้างน้ำเด้อครับนี่ เพิ่นสร้างมาให้จะปักทำบุญ
ไม่ทราบไม่ให้ใครบางคนถือพวงมาลัยต่อก็ไปเดี๋ยวฟังนะเออสัญญา
คนก็เริ่มมาหลายแล้วครับ
มากมายมาเอาบุญนำคืนนี้เขามีมาลำงามมาลำเธอเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่แก๊งทีมงาน
สาวเจ้าภาพ
คมเสือกเด้อนี่เด้อ
ยังเราเออ
นี่
ไอ้ยังโสดเสมอดอกบางให้เออ ขอ
นี่ครับนี่ ที่นี้ครับทีมงานแห่สร้างครับนี่ น่า
เจ้าก็ได้ใจเอาแต่ตุ่มแต่เธอเจ้าก็ได้ใจเอาแต่ตุ่ม
โอ้ คนเริ่มหลายแล้วครับพุ่นอ่ะ
เกิดอะไรเอาจับหลักจากปากเธอนะแต่แค่ปากความมองข้างหลังสาวมาฟังลำอะไรงานก็ดีเอาแต่ดีเป็นศิลปินใส่ตามเพื่อหา ไอ้บอดี้ใจ
สมแล้วสมสม
พี่น้องสายลงมือใส่เอวนะจ๊ะสาวสาว
เรา
รับไปละหัวเตมันเจ้ารับไปละหัวเตมันเจ้าหลานสาวเจ้า
ครับ หลังจากหมอลำแล้วครับก็แห่สร้างครับบัดนี้ สร้างกำลังออกมาเนี่ยนี่ นี่ ขบวนสร้างกำลังออกมาครับหลังจากเข้า ไอ้หมอลำแล้วครับขบวนสร้างก็เดินทางครับนี่ นี่ครับนี่หายย่างไอ้ย่างอยากไหลต่อครับเนาะ ไปลุยแห่สร้างต่อครับเนี่ย เออ นี่ ครับเพลงมันๆโจ๊ะๆครับ นี่คนละครับคนละครับนี่ นี่ครับนี่ขอเครื่องเสียงเลยติดต่อมาได้เด้อเป็นเศร้าเป็นเศร้า เออ ครับขบวนสร้างมาขบวนสร้างไปแล้วครับ เดี๋ยวมันก็จะลงมาอีกรอบนึงครับเราไปแห่รอบบ้านซะก่อน เออ เนี่ย โอ้ เนี่ย
เออพ่อพี่น้องเอา ตอนนี้พระเวทมาเจ็บเขาเที่ยงว่างแล้วครับ เที่ยงว่าง เวทนางมัตตี้ กุมารนางกุมารีทั้งสองพระองค์เพิ่นนะครับ ตอนนี้ครับ วัน เอาเอา เอามวนมวนครับมวนเอา บุญบ้าน เอามาเด้อครับพี่น้องเอา สนุกสนานน้ำกันครับ เดินมือเช้าครับมาแรกก็อย่าเริ่มนะครับมาแรก มาแห่ของมาขอนไปเด้อครับเด้อ ก่อน
ครับผมมื้อนี้ก็เบิดเวลาแล้วครับเนาะเวลาหมอลำเพิ่นฮอดประมาณบ่ายสามครับ คนก็กำลังเริ่มหลั่งออกเมือครับเนาะเวลาหมอลำเบิดแล้วครับเนาะ คนกำลังหลั่งออกเมือครับบางคนก็แวะซื้อน้ำอยู่ร้านครับเนาะ สำหรับไอ้หมอลำบุญบ้านปีนี้ครับเนาะเบิดนะครับเนาะเจอกันใหม่ครับในในปีหน้านะครับเด้อเนาะแต่ว่าก็จะมีเหลือแห่ช้างเหลือแห่กันหลอนครับอีกมื้อนึงครับเนาะครับเนาะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ